สวัสดีครับ ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิมหนึ่งทุ่มนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีนะครับประจำเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันนี้ก็จะเป็นคิวของละชาวราศีเมษนะครับผมได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภาคมนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันในดวงการงานการเงินและความรักนะครับผมเดี๋ยวผมทำทานสคริปต์เอาไว้ให้ในช่องคอมเมนต์นะครับถ้าใครที่อยากจะดูในช่วงไหนก็สามารถกดเข้าไปดูได้ในช่วงนั้นเลยนะครับผมอาจจะแบ่งออกเป็นสามช่วงนะครับผมอ่ะแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับผมตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า สองพัน ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วก็วันเสาร์เวลาเดิมนะครับผมหนึ่งทุ่มอ่าขอบคุณแฟนรายการนะผมดูดวงฟรีคนละหนึ่งคำถามในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับผมเป็นไลฟ์สดนะครับถ้าใครที่มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับผมส่วนกิจกรรมรายวันที่จะให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพิยากาศก็สามารถเขียนคำถามพร้อมชื่อและอายุเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะรวบรวมเอาคำถามไปทำนายให้ในคลิปพิยากาศสำหรับแฟนรายการทุกท่านเลยนะครับผมบอกผมด้วยนะครับว่ากดติดตามแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะได้เอาไปทำนายให้นะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เคยเรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมว่าการทำนายของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับผมแล้วก็เป็นการตั้งจิตอธิษฐานของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับผมดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดๆในชีวิตนะครับผมและถ้าว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็สามารถติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือว่าทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือว่าในแฟนเพจของผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยนะครับผมกับดวงของชาวราศีเมษนะครับผมในเดือนตุลาคมนี้นะครับผมขอดวงการงานนะครับของชาวราศีเมษด้วยนะครับผม ขอดวงการงานของชาวราศีเมษประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานของชาวราศีเมษนะครับผม ขอดวงการงานนะครับ ดวงการงานก่อนจะเข้าช่วงอ่าประมาณก่อนจะเข้าช่วงเดือนตุลาคมประมาณปลายเดือนกันยายนนะการงานของคุณมีลักษณะของการที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วค่อนข้างที่จะติดขัดพอสมควรนะแต่ไม่ได้ติดขัดมากนะครับผมเพราะว่าดวงการงานของคุณเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ว่ามีภาพของการที่จะต้องไปตามตามงานหรือว่าต้องตามตื้อตามจิกแล้วก็มีลักษณะของการที่เหมือนจะมีอะไรสะดุดมีอะไรติดขัดบ้างแต่ว่าไม่ใช่ไม่ได้สะดุดติดขัดหนักนะครับผมเป็นลักษณะของการที่ติดขัดเล็กน้อยแล้วก็มีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะเหนื่อยกับการตามงานค่อนข้างที่จะเหมือนกับทำอะไรก็จะมีการติดติดขัดขัดไปเล็กๆน้อยๆตลอดนะครับผมแต่พอเข้าสู่ในเดือนประมาณสักประมาณช่วงเดือนต้นต้นเดือนตุลาคมนะครับผมคุณจะได้แรงรับแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมทำให้ภาวะที่มีลักษณะของการติดขัดลักษณะของอะไรต่างๆที่จะมีขึ้นก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลาคมเนี่ยมันราบรื่นไปได้นะครับผมว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่และจะค่อนข้างที่จะให้การสนับสนุนกับการงานคุณเป็นอย่างดีนะครับผมทำให้ในช่วงประมาณต้นเดือนตุลาคมเนี่ยคุณจะเริ่มเห็นกับหลายๆอย่างที่มันเข้าที่เข้าทางนะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นทำงานเป็น พนักงานประจำหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับผมถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจของคุณเนี่ยจะมีลักษณะของการที่ติดขัดเหมือนอะไรต่างๆเนี่ยจะไม่ค่อยจะเป็นใจให้คุณนักนะครับผมในช่วงก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลาคมนะครับผมแต่พอเข้าสู่ในเดือนตุลาคมปุ๊บเนี่ยลูกค้าหรือว่าอะไรต่างๆจะเริ่มสนับสนุนคุณดีนะครับผมคุณจะเห็นทิศทางที่ดีในเรื่องของการทำงานได้มากขึ้นนะครับผมจะได้รับแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมถ้าคุณทำถ้าคุณทำงานประจำเนี่ยคุณจะได้รับการสนับสนุนจากเจ้านายหรือว่าจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมหรือว่าจากลูกค้าหรือจากอะไรต่างๆก็ตามนะครับผมแล้วจะทำให้คุณเนี่ยพบกับเดือนตุลาคมที่ค่อนข้างจะดีนะถ้าในบางคนที่มีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยจะถือว่าในเดือนตุลาคมเนี่ยคุณจะเริ่มได้สวยงามมากๆนะครับผมถือว่าเกณฑ์การงานของชาวราศีเมษเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับผมอาจจะมีการติดขัดสะดุดบ้างเล็กน้อยก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลาคมแต่พอเข้าสู่เดือนตุลาคมปุ๊บโดยเฉพาะตั้งแต่ต้นเดือนขึ้นไปเลยนะครับผมการงานของคุณจะรุ่งมากนะผมมีเกณฑ์อาจจะได้เลื่อนตำแหน่งในบางคนด้วยนะครับผมว่าการงานของคุณเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วในบางคนอาจจะได้ได้ถึงขั้นเลื่อนขั้นหรือว่าถึงขั้นที่จะได้รับข่าวดีแล้วคุณจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆนะครับผมในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ที่คุณจะรับมาหรือว่าช่องทางใหม่ๆถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวคุณจะเจอช่องทางใหม่ๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะส่งแรงบวกและจะทำให้การงานการงานของคุณเนี่ยเข้าที่เข้าทางแล้วก็เป็นไปในทางทิศทางที่ดีมากๆแล้วก็มั่นคงมากๆในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆนะครับผมถ้าไม่นับกับการสะดุดหรือว่าการติดขัดหรือว่ามีบางอย่างอาจจะคุณอาจจะต้องไปตามงานหรือว่าอาจจะมีงานที่มันค้างแล้วค่อนข้างจะสร้างปัญหาให้กับคุณแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหาหลักนะครับผมเพราะว่าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกำลังเข้าทางของชาวราศีเมษแล้วการงานของคุณเนี่ยจะพุ่งไปอย่างมั่นคงแล้วก็จะได้รับแรงส่งจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือจากลูกค้าด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อสำหรับชาวราศีเมษนะครับผม การงานของคุณมีเกณฑ์ที่จะค่อนข้างจะมั่นคงมากๆนะครับผมในบางคนเนี่ยถ้าถ้าคุณทำธุรกิจสีเทาจะยิ่งรุ่งเลยนะเพราะว่าของคุณเนี่ยจะมีตัวของ Devil ขึ้นมาประกบด้วยนะครับผมแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำธุรกิจสีเทาเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการที่คุณจะได้รับแรงสนับสนุนแบบที่ยังไงครับแบบที่ไม่ไม่ไม่ใช่ทางที่ใสสะอาดนักนึกออกไหมครับอาจจะเป็นทางซิกแซกหรืออาจจะเป็นทางอะไรที่ค่อนข้างที่จะส่งผลมากับงานของคุณในแง่ดีนะครับไม่ใช่ในแง่ร้ายนะเพราะว่าไพ่ของคุณเนี่ยมีทั้ง Wheel of Fortune ขึ้นมาแล้วก็มีทั้ง King of Pentacles นะครับผมเห็น Devil นี่อย่าตกใจนะเพราะว่าจะเป็นคล้ายๆกับอะไรที่มันไม่ได้บอกว่าถูกต้องตรงเป๊ะนักแต่จะส่งผลดีกับการทำงานของคุณนึกออกไหมครับถ้าถ้าไม่ใช่ธุรกิจสีเทาแล้วมันส่งแรงบวกนะก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าอาจจะเป็นอาพูดตรงๆอาจจะเป็นเรื่องเส้นสายหรืออาจจะเป็นแรงสนับสนุนเพราะของคุณเนี่ยมีทั้ง The Emperor ขึ้นนะครับผมแล้วก็ Queen of Pentacles ขึ้นแล้วก็มีอ่า Devil มาประกบเนี่ยแล้วก็มาทั้ง King of Pentacles ด้วยเนี่ยแปลว่าคุณจะมีลักษณะของการอาจจะเป็นแรงส่งจากเส้นสายหรือจากอะไรต่างๆที่จะทำให้การงานของคุณเนี่ยเริ่มต้นไปได้อย่างดีนะผมถ้าคุณถ้าคุณทำพวกอ่าอย่างเช่นพวก ประมูลหรืออะไรต่างๆพูดตรงพูดตรงๆแล้วผมอาจจะมีอะไรที่คุณไม่ได้บอกว่าเป็นไปแบบว่าตรงเป๊ะนักหรือว่าอะไรมันจะมีอะไรที่แบบว่าคุณซิกแซกแล้วก็มันจะไปได้สวยแล้วมันจะส่งผลดีกับงานของคุณนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาทูตรงๆอาจจะมีใต้ตรงใต้โต๊ะหรืออาจจะมีเรื่องเส้นสายอะไรต่างๆแต่เส้นสายเหล่านั้นเนี่ยจะส่งผลมาให้คุณนะครับผมอาจจะส่งผลเป็นแรงบวกและจะทำให้งานของคุณเนี่ยค่อนข้างจะพุ่งทะยานนะเกณฑ์การงานของชาวราศีเมษค่อนข้างจะดีถึงดีมากๆนะครับผมโดยเฉพาะถ้าคุณทำในธุรกิจสีเทาหรือว่างานที่เกี่ยวกับสถานที่อโคจรหรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับส่วนส่วนหนึ่งอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการคลายล็อกดาวน์หรือเรื่องของอะไรก็ตามนะครับผมทำให้พวกธุรกิจสีเทาหรือว่างานที่เกี่ยวกับอะไรสถานที่อโคจรหรืออะไรต่างๆเนี่ยเริ่มจะเห็นวิธีทางหรือเริ่มจะเห็นแนวทางที่มันสำเร็จแต่คุณจะไม่ได้สำเร็จแบบในทางแบบใสเป๊ะๆนึกออกไหมครับอาจจะต้องมีลักษณะของการใต้โต๊ะใต้โต๊ะหรืออะไรต่างๆก็ตามนะนี่ผมว่าพูดตามหน้าไพ่แล้วผมว่าแต่ว่ามีเกณฑ์ที่การงานของคุณเนี่ยถ้ายิ่งถ้าคุณไปทำในธุรกิจสีเทาหรือว่าคุณทำอะไรที่มันไม่ได้ถูกต้องตรงเป๊ะหน่อยนะครับผมงานของคุณเนี่ยจะรุ่งถึงขั้นรุ่งมากๆนะครับผมแล้วคุณมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆด้วยนะครับผมและในสิ่งใหม่ๆอาจจะเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาๆก็เป็นไปได้นะผมแต่ค่อนข้างที่จะสร้างความมั่นคงแล้วคุณจะได้รับแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับผมจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วจะทำให้การงานของคุณที่ดูเหมือนจะมีภาพของการสะดุดเล็กๆน้อยๆในช่วงก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลาคมแต่พอเดือนตุลาคมปุ๊บเนี่ยการงานของคุณจะรุ่งมากๆจะได้รับทั้งแรงส่งจากผู้หลักผู้ใหญ่จะได้รับทั้งแรงส่งจากสิ่งสีเทาๆหรือว่าอะไรที่มันเหนือเหนือความคาดหมายหรืออยู่นอกกฎหมายนิดๆอะไรอย่างนี้นะครับแต่ไม่ใช่สิ่งผิดกฎหมายนะเป็นสิ่งแค่สีเทาๆนะผมหรือเป็นอะไรที่มันซิกแซกใต้โต๊ะใต้โต๊ะอะไรหน่อยเนี่ยมันจะส่งผลบวกให้กับการงานของคุณแล้วจะส่งผลบวกมากๆนะครับผมการงานของชาวราศีเมษเนี่ยค่อนข้างจะพุ่งไปข้างหน้ามากๆแล้วจะทำให้การงานของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมั่นคงแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มในสิ่งใหม่ๆด้วยนะครับในเดือน ตุลาคมที่จะถึงนี้ถือว่าการงานของชาวราศีเมษไปอยู่ในทิศทางที่ดีถึงดีมากๆนะครับผม อ่ะต่อไปมาดูเกณฑ์การเงินของชาวราศีเมษด้วยบ้างนะครับผมอ่ะการการงานของคุณอยู่ในขั้นที่ถึงขั้นดีมากๆแล้วมาดูการเงินของคุณบ้างว่าจะดีเหมือนการงานไหมนะครับผมสำหรับชาวราศีเมษนะครับผม ขอดวงการเงินของชาวราศีเมษในเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการเงินของชาวราศีเมษในเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะครับผม ดวงการเงินของชาวราศีเมษอ่ะคล้ายๆกับการงานเลยนะคุณมีภาพของการที่ค่อนข้างจะวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเงินพอสมควรเลยนะอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลาคมเนี่ยคุณมีภาวะของการงานที่อาจจะสะดุดหรือติดขัดแล้วก็ส่งผลสืบเนื่องมาถึงการเงินคุณด้วยนะของการเงินของคุณเนี่ยมีภาวะที่ค่อนข้างจะเครียดค่อนข้างจะเหมือนกับตึงมือมากพอสมควรนะครับผมเหมือนเงินของคุณเนี่ยมันไม่ได้แย่ถึงขั้นแบบว่าย่ำแย่นึกออกไหมครับแต่มันมันก็มีเข้ามาแต่ไม่ได้เข้ามาเพียงพอกับรายจ่ายแล้วทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างจะเครียดนะครับผมอาจจะล้อไปกับเรื่องของการงานที่มันสะดุดมานะครับผมทำให้ก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลาคมเนี่ยคุณมีภาวะของการที่ค่อนข้างที่จะมีความเครียดและเงินน่ะมันไม่ได้ เข้ามาเพียงพอกับรายจ่ายนะครับผมว่ามีมีมีเงินเข้านะไม่ใช่ว่าไม่มีเงินเข้าการเงินของชาวราศีเมษเนี่ยถือว่าโอเคอยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้แต่ว่าไม่ได้มีเพียงพอกับรายจ่ายเท่าไหร่นักทำให้คุณมีภาวะที่ค่อนข้างจะเครียดแล้วก็มีภาวะที่ค่อนข้างจะหมุนเงินพอสมควรนะครับผมในช่วงประมาณต้นต้นเดือนตุลาคมเนี่ยคุณมีภาวะที่เงินเข้าเงินออกอย่างรวดเร็วอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการที่คุณจะต้องไปลงทุนในธุรกิจการงานนะคุณที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับผมอ่าเพราะว่าในช่วงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองอาจจะเกี่ยวกับการคลายล็อกดาวน์หรือต่างๆที่ซึ่งทำให้คุณอาจจะต้องอ่าเหมือนกับว่าเป็นการจัดระเบียบทางการงานการเงินของคุณนะครับผมมันก็เลยมีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะหมุนทั้งการงานและการเงินนะครับผมแต่ว่าพอเลยต้นเดือนตุลาคมปุ๊บการเงินการงานอะไรของคุณจะเข้าที่เข้าทางมากนะครับผมแล้วคุณจะมีเงินจากการลงทุนนะครับผมเงินของคุณเนี่ยจะค่อนข้างไหลลื่นแล้วก็จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับผมว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือและการ support จากผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งเกณฑ์การงานและการเงินนะครับผมจะทำให้การเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมั่นคงในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับผมการงานการเงินของคุณเนี่ยจะเป็นลักษณะเดียวกันเลยคือจะมีลักษณะของการที่หมุนหนักในช่วงปลายเดือนกันยายนแล้วก็ต้นเดือนตุลาคมแต่พอผ่านช่วงต้นเดือนตุลาคมไปปุ๊บการงานการเงินของคุณจะเข้าที่และจะมั่นคงมากๆและจะได้รับแรงส่งแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับผมโดยเฉพาะถ้าในบางคนที่ไปทำอะไรสีเทาๆหรืออะไรไว้นะครับผมหรือประมูลงานหรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับผมคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับชัยชนะแล้วจะได้รับการเงินการงานที่มั่นคงมากขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อสำหรับชาวราศีเมษนะครับผม การเงินของคุณถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดีถึงดีมากๆเลยนะครับผมในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับผมว่าคุณจะมีลักษณะของการที่คุณจะพยายามทำอะไรบางอย่างแล้วมันจะส่งผลทางการเงินมาให้คุณอย่างอ่าอย่างเยอะมากพอสมควรนะครับผมแล้วก็จะเป็นลักษณะของการที่คุณได้ริเริ่มในทางการทำอะไรสิ่งใหม่ๆนะผมเพราะมีไพ่ของตัวทั้งตัวอ่าแปดเหรียญมาแล้วก็ตัว Magician ด้วยนะครับผมเพราะแสดงว่าอ่ามันเป็นภาพสะท้อนออกมาว่าคุณจะมีความฉลาดทางการเงินนะครับผมและการฉลาดทางการเงินที่เกี่ยวกับการลงทุนหรือการทำอะไรบางอย่างหรือเกี่ยวกับการงานที่มันสืบเนื่องมาก็ตามนะครับผมจะทำให้ทิศทางการเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะผมแต่จะไม่ได้ดีจากจากเงินแบบเป็นลาภลอยหรือจากการช่วยเหลือนะครับผมแต่จากการสร้างด้วยมือของคุณล้วนๆนะครับผมอาจมีเกณฑ์ที่อาจจะคุณอาจจะไปทำอะไรเริ่มต้นในอะไรต่างๆหรือว่าจะบีดงานหรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับผมแล้วตรงสิ่งนั้นนะครับผมจะส่งผลดีกับการเงินของคุณมาได้สำหรับชาวราศีเมษนะครับผมว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเกณฑ์การงานทั้งการงานการเงินไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับผมถ้าคุณทำงานประจำเนี่ยงานของคุณจะเริ่มเข้าที่เข้าทางและจะส่งรายได้ให้คุณได้มากขึ้นนะครับผมคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มทำอะไรสิ่งใหม่ๆนะครับผมและสิ่งใหม่ๆนั้นจะตอบแทนการงานการเงินของคุณมาได้อย่างดีด้วยนะครับผมเพราะเกณฑ์การงานของคุณเนี่ยเป็นตัว Page of Pentacles ก็หมายถึงการริเริ่มในการทำสิ่งใหม่ๆแล้วก็การเงินของคุณก็เป็น Magician ขึ้นมาอีกนะครับผมแปลว่าสิ่งใหม่ๆหรือว่าการใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะสร้างรายได้ให้คุณนะครับผมและจะทำให้คุณ เริ่มประสบความสำเร็จกับการเงินกับดวงการเงินอะไรต่างๆขึ้นมาจะทำให้คุณมีเงินไม่ขาดมือในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับผมว่าถือว่าเกณฑ์การงานและการเงินของชาวราศีเมษดีแต่จะดีจากน้ำพักน้ำแรงหรือว่าจากการกระทำหรือจากความพยายามของตัวเองล้วนๆนะครับผมว่าถือว่าเกณฑ์การงานการเงินของชาวราศีเมษอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆนะครับผมว่าคุณจะมีโอกาสที่จะได้ริเริ่มทำอะไรในสิ่งใหม่ๆและสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะตอบแทนทางการเงินและจะทำให้ภาวะของการที่คุณหมุนหรือว่าภาวะของความเครียดวิตกกังวลอะไรของคุณเนี่ยมันหายไปนะผมว่าแปลว่าการที่คุณไปหมุนหรือว่าการที่คุณทำอะไรเนี่ยมันจะเริ่มตอบแทนเริ่มผลิดอกออกผลแล้วก็เริ่มส่งผลมาให้คุณได้รับจากความพยายามของคุณเองนะครับผมอาจจะเป็นลักษณะที่คุณจะเหนื่อยก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลาคมเต็มๆนะครับผมช่วงประมาณปลายเดือนกันยาถึงต้นเดือนตุลาเนี่ยคุณจะเหนื่อยหน่อยคุณจะเหนื่อยกับการหมุนเงินกับการที่ต้องวิ่งทำนู่นทำนี่พยายามทำอะไรต่างๆแต่พอเดือนตุลาคมเนี่ยการเงินการงานของคุณเนี่ยจะมุ่งไปข้างหน้าและจะค่อนข้างทะยานไปได้อย่างดีนะครับผมสำหรับชาวราศีเมษนะครับผม ถือว่าดีทั้งคู่นะครับทั้งเกณฑ์การงานและการเงินนะครับสำหรับชาวราศีเมษเดี๋ยวมาดูเกณฑ์ความรักกันบ้างนะครับผมว่า เกณฑ์ความรักดวงความรักของชาวราศีเมษในเดือนตุลาคมของชาวของคนมีคู่และคนโสดจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับชาวราศีเมษในเดือนตุลาคมนี้นะครับผมขอดวงความรักของชาวราศีเมษในเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักสำหรับชาวราศีเมษในเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะครับผม เกณฑ์ความรักของชาวราศีเมษนะครับผมจริงๆแล้วในช่วงอ่าช่วงประมาณก่อนที่จะเข้าเดือนตุลาคมเนี่ยจะมีลักษณะของการที่ต่างคนต่างมีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะใจร้อนค่อนข้างจะอะไรกันพอสมควรนะแต่คุณก็จะไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะมีปากมีเสียงหรืออะไรนะครับผมโดยรวมๆถือว่ายังรักยังโอเคกันอยู่แต่มันจะมีสัญญาณของความใจร้อนหรือการใช้อารมณ์ใส่กันมาพอสมควรนะครับผมมาพักมาระยะใหญ่ๆนะครับผมอันนี้พูดอย่างนี้ดีกว่านะครับผมก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลาคมนะแต่โดยรวมๆเนี่ยก่อนจะเข้าสู่เดือนตุลาคมความรักของคุณยังไม่ได้ปะทุนะครับผมยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดียังมีสามเหรียญมากำกับนะแต่มันจะมีสัญญาณของการที่ใช้อารมณ์ใส่กันหรือว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเริ่มเอาแต่ใจเริ่มงอแงเริ่มพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับผมสำหรับคนมีคู่นะครับผมและจะทำให้ตอนช่วงต้นเดือนตุลาคมคุณมีเกณฑ์ที่อาจจะมีปากมีเสียงกันเลยนะครับผมอาจจะอยู่เป็นลักษณะของการที่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยถึงกับขั้นที่ต้องพิจารณาหรือค่อนข้างที่จะทะเลาะกันขั้นรุนแรงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่หลักๆแล้วน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์เกี่ยวกับอะไรต่างๆมากกว่านะครับผมว่าเกณฑ์ความรักของชาวราศีเมษนะครับผมในช่วงประมาณต้นต้นเดือนตุลาคมคุณมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็ปรับความเข้าใจกันอย่างรุนแรงไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับผมแต่ว่าการปรับความเข้าใจของคุณเนี่ยจะเป็นการปรับความเข้าใจไปในทิศทางที่ดีนะครับผมเพราะว่าบทสรุปในเดือนตุลาคมเนี่ยคุณจะได้รับความสมบูรณ์ทางความรักนะครับผมแปลว่าในการที่คุณพูดคุยกันหรือว่าในการที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ เหมือนกับไม่พอใจหรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับผมคุณจะมีการปรับปรับจูนปรับความเข้าใจกัน และจะทำให้คุณได้รักกันมากขึ้นในเดือนตุลาคมนี้นะครับผมคุณจะมีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะเป็นส่วนเติมเต็ม หรือว่าเป็นความสมบูรณ์หรือเป็นสิ่งดีงามให้กันและกันนะครับผมแปลว่าคุณมีเกณฑ์ที่อาจจะง้องแง้งกันมาสักพักหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกหรืออะไรต่างๆก็ตามแล้วทำให้คู่ของคุณเนี่ยมีลักษณะของการที่เหมือนกับเหมือนกับค่อนข้างที่จะมีการทะเลาะกันหรือมีการที่ไม่เข้าใจกันมากพอสมควรนะครับผมในประมาณช่วงช่วงนี้เลยครับผมช่วงประมาณต้นต้นเดือนตุลาคมนะครับผมแต่การพูดจาของคุณหรือการทะเลาะอะไรของคุณ มันจะเป็นการปรับความเข้าใจและจะทำให้คู่ของคุณและตัวของคุณเนี่ยไปกันได้ดีมากขึ้นนะครับผมจะทำให้คุณและคู่ของคุณรักกันมากขึ้นในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้แต่ว่าทั้งการงานการเงินและความรักของคุณอยู่ในเกณฑ์ดีถึงขั้นดีมากแต่ว่าความรักของคุณเนี่ยอาจจะมีปากมีเสียงมีปัญหาที่จะต้องเคลียร์กันในช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้ก่อนนะครับผมแล้วการเคลียร์ของคุณเนี่ยเป็นการเคลียร์แบบไม่ค่อยจะเบาเลยนะผมอาจจะเป็นการเคลียร์ที่ค่อนข้างจะรุนแรงถึงขั้นที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะถึงขั้นท้อหรือถึงขั้นแบบว่าเสียใจนะผมแต่การที่ การที่ปรับความเข้าใจอะไรต่างๆจะเป็นผลดีกับความรักของคุณนะผมจะทำให้คุณได้รักกันได้มากขึ้นนะครับผมสำหรับเกณฑ์ความรักของชาวราศีเมษนะเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผม จะเป็นการปรับอารมณ์กันเลยนะครับผมว่าจะเป็นการปรับทิศทางของความรักกันเลยนะเกณฑ์ความรักของคุณในเดือนตุลาคมเนี่ยจะมีลักษณะของการที่เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับผมหลังจากที่คุณได้มีการไฟกันมันหนักในช่วงประมาณต้นเดือนนะถ้าคนที่แต่ถ้าคนที่ไม่ได้มีทะเลาะอะไรกันก็ถือว่าถือว่าไพ่มันอาจผิดไปนะแต่คุณมีเกณฑ์อาจจะว่าได้รับการปรับจูนความเข้าใจกันในเรื่องของการใช้อารมณ์ในเรื่องของอะไรต่างๆก็ตามนะครับผมแล้วคุณจะมีการเข้าใจกันมากขึ้นจะมีการอาจจะมีทิศทางของการที่ไปข้างหน้ากันมากขึ้นนะครับผมในบางคู่อาจจะเป็นลักษณะอาจจะเป็นลักษณะของการที่ทะเลาะกันเพราะอยู่ห่างไกลกันก็เป็นไปได้นะเพราะว่ามีไพ่ของตัวชาเลียสมากำกับด้วยนะครับผมถ้าไม่ใช่เรื่องของการที่ทะเลาะกันเพราะอยู่ในแดนไกลก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่อยากจะเอาชนะซึ่งกันและกันนะครับผมพอมันอยากเอาชนะกันมันมันมาถึงจุดจุดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าคุณได้ทะเลาะได้อะไรกันเนี่ยคุณจะกลายเป็นว่าเอ้ยการทะเลาะของคุณเนี่ยจะมีการปรับจูนความเข้าใจกัน แล้วจะทำให้คุณน่ะเป็นส่วนเติมเต็มให้กันและกัน แล้วก็ดูแลกันได้ดีมากขึ้นนะครับผมความรักของคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะสวยค่อนข้างที่จะดีแต่คุณจะผ่านการไฟท์กันมาก่อนนะครับผมเป็นเรื่องของการที่ต่างคนต่างไม่ยอมกันนะครับผมจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของมือที่สามหรือเกี่ยวกับอะไรนะผมในเกณฑ์ความรักของชาวราศีเมษเนี่ยจะมีเกณฑ์ของการที่ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกัน แล้วก็มีการใช้อารมณ์หรือความดื้อรั้นหรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับผมแต่การที่ปรับจูนความเข้าใจกันจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยพัฒนาไปข้างหน้า แล้วก็จะทำให้คุณรักกันได้มากกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็จะมีในบางบางคู่อาจจะเป็นลักษณะของการที่อาจจะอยู่ไกลกันไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แล้วทำให้เหมือนไม่เข้าใจกันมากกว่านะครับผมแต่คุณจะมีลักษณะของการที่ได้ปรับจูนแล้วก็ปรับอารมณ์ปรับความเข้าใจกัน แล้วก็จะทำให้เกณฑ์ความรักของชาวราศีเมษในเดือนตุลาคมเนี่ยจะเป็น เดือนที่ดีอีกเดือนหนึ่งนะครับผมเพียงแต่ว่าอาจจะต้องปรับความเข้าใจหรือปรับเรื่องของอารมณ์ซึ่งกันและกันลงหน่อยนะครับผมปรับการใช้แบบว่าเหมือนกับการที่ไม่ยอมกันหรือการใช้อำนาจใส่กันหรือการที่จะเอาชนะค้าคานกันลงหน่อยและความรักของคุณจะดีขึ้นมากๆนะครับผมเพราะว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มี The World ขึ้นมามีตัว Chariot ขึ้นมานะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความรักของคุณจะมีการลักษณะของการที่คืบหรือว่าดำเนินไปข้างหน้าเพียงแต่ว่าอาจจะต้องมีค่าของการที่ต้องปรับอารมณ์หรือปรับจูนในเรื่องของความที่ไม่ยอมกันหรือว่าในเรื่องของการที่เอาแต่ใจหรือว่าใส่อารมณ์ใส่กันหน่อยนะครับผมและความรักของคุณจะดียิ่งมากขึ้นนะครับผมว่าดูท่าทางแล้วเนี่ยชาวราศีเมษจะไม่ได้เจอปัญหาในเรื่องของการนอกใจกันหรือว่ามือที่สองมือที่สามนะครับผมจะเป็นในเรื่องของการเอาแต่ใจหรือว่าการใช้อารมณ์กันเป็นหลักการข่มกันการใช้อำนาจใส่กันเป็นหลักมากกว่าซึ่งถ้าคุณปรับตรงนี้ลงได้ความรักของคุณเนี่ยจะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมากๆแล้วก็จะเป็นส่วนดูแลกันและกันแล้วก็เป็น The World ให้กันและกันได้ในเดือนตุลาคมที่จะถึงที่นะครับผม อ่ะต่อไปมาดูคนโสดบ้างนะครับผมคนโสดนะครับผมในช่วงของเดือนอ่าก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลาเนี่ยคุณมีภาวะของการที่อารมณ์คุณจะไม่ค่อยคงที่เลยนะครับผมแล้วคุณก็จะค่อนข้างจะให้ความสัมพันธ์กับเรื่องของการงานมากกว่าเรื่องของความรักนะครับผมเหมือนว่าใครเข้ามาก็จะขัดหูขัดตาเป็น King of Swords คุณไปหมดเลยนะครับผมสำหรับชาวโสดของชาวราศีเมษนะครับผมแล้วคุณก็มีภาวะของการที่ค่อนข้างจะท้อค่อนข้างจะเบื่อกับความรักนะครับผมเหมือนกับคุณมีการครุ่นคิดกับอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับผมเหมือนกับว่าใครเข้ามาก็จะไม่ค่อยถูกอกถูกใจคุณเท่าไหร่นักนะครับผมในช่วงประมาณปลายปลายเดือนกันยายนจนถึงช่วงประมาณต้นเดือนตุลาคมนะครับผมคุณจะมีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะท้อแท้ท้อถอยกับความรักนะครับผมแต่เข้าสู่ในเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับผมคุณจะมีลักษณะของการที่ได้ปรับจูนหรือว่าได้ลังเลความรักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะจะมีคนที่คุณถูกอกถูกใจเข้ามานะครับผมแล้วก็จะเป็นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็เป็นไปได้นะผมว่า Chariot เนี่ยจะสื่อไปถึงชาวต่างชาติหรือว่าคนในเครื่องแบบนะครับผมอ่ะจะคุณจะได้พบรักในแดนไกลนะครับผมแล้วจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่คุณจะรู้สึกดีกับเขามากๆนะครับผมอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขยันนะครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างขยันแล้วก็รุ่นราวน่าจะคราวเดียวกับคุณนะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับผมว่าเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอาจจะตกอยู่ในธาตุดินนะครับผมว่าเป็นตัวเป็นอัศวินถือเหรียญมานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเกณฑ์ความรักของชาวราศีเมษมีเกณฑ์สูงนะครับผมที่คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจ คนที่ถูกใจแบบประมาณแบบถูกใจใช่เลยด้วยนะครับผมแล้วจะทำให้ความท้อแท้ท้อถอยหรือการที่คุณรู้สึกแบบว่าเบื่อหน่ายกับความรักแบบไม่อยากจะเอาแล้วกับความรักนะครับผมในช่วงก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลาคมนะครับผมจะทำให้คุณเกิดความลังเลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับผมเพราะคนคนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะถูกอกถูกใจคุณมากๆไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับผมถ้าถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคุณจะเจอคนที่คุณจะทำให้คุณแบบว่าอยากไปตามตื้ออยากที่จะเก็บเขาไปนอนฝันได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ในแดนไกลถ้าเขาเป็นผู้หญิงอ่ะถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็ตามนะครับผมถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยคนคนนี้จะค่อนข้างที่จะมาแบบว่าพุ่งเป้ามาที่คุณจะมาทำให้ภาวะของการที่เหมือนเก็บตัวอยู่คนเดียวเหมือนจะ ปล่อยวางกับเรื่องของความรักเนี่ยเกิดความลังเลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมเกิดความรู้สึกถึงความรักได้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็เป็นไปได้สูงที่เขาคนนี้จะเป็นคนที่อยู่ในแดนไกลนะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะครับผมแล้วเขาจะเข้ามาหาคุณในเดือนตุลาคมนี้นะครับผมแล้วจะทำให้คุณลืมความผิดหวังหรือความอะไรต่างๆหรือความที่คุณแข็งความที่คุณอะไรกับเรื่องของความรักความที่คุณรู้สึกแบบเบื่อหน่ายกับความรักจะทำให้คุณกลับมา ใจอ่อนอีกครั้งหนึ่งหรือเกิดความลังเลในความรักขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมคุณจะรู้สึกถึงความสมบูรณ์ถึงความดีงามของความรักได้อีกครั้งหนึ่งในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับผมอ่ะคนคนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ถูกใจนะครับผมส่วนคนมีคู่อ่ะความรักของคุณก็มีทิศทางที่จะพัฒนามีทิศทางที่จะอ่ารักกันได้มากขึ้นในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้เกณฑ์ความรักของชาวราศีเมษก็จัดอยู่ในเกณฑ์ดีเช่นกันนะครับผมแต่ว่าเกณฑ์การอ่าการงานและการเงินของคุณจะเด่นกว่าเรื่องของความรักเท่านั้นเองนะครับผมเกณฑ์ความรักอาจจะมีปากมีเสียงกันในช่วงก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลาคมเล็กน้อยนะครับผมไม่ไม่เล็กนะอาจจะอาจจะมีว่าปากมีเสียงกันหนักแต่ว่าจะปรับจูนความเข้าใจกันได้ในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับผมอ่ะก็จบคำทำนายของชาวราศีเมษเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมแล้วสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบที่ไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในทุกเรื่องทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ